สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มีคอมเมนต์มาเยอะเหมือนกันว่า อยากจะรู้จังเลยว่าแบบกิจกรรมหลังเลิกเรียนของบ้านเราอะเด็กๆทำอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมวันนี้หม่ามี้ก็เลยเอาใจ FC ตามมาดูแบบ real ๆว่าวันนี้หลังเลิกเรียนลูกๆทำอะไรกัน มาดูกันว่าเด็กๆกำลังทำอะไร หลังเลิกเรียนปกติก็คือจะเป็นที่สิงสถิตของเขาที่สิงสถิตของเขาอยู่ในห้องนี้เลยทำการบ้านเอ่ยทำกิจกรรมอะไรเอ่ยก็คือในนี้เลย Hello How was your day? กลับมาการบ้านเยอะไหม
เยอะ เยอะมากเลย
ปกติก็คือก่อนอื่นก็คือให้จัดการการบ้านก่อน เป็นไงบ้างลูกวันนี้ ใช้ได้เลยใช่ไหมรีบๆเคลียร์การบ้านนะ
มามา
ครับ
มาลืมปิดประตูอีกแล้ว รู้ไหมตอนนั้นน่ะช่วยทำกันบ้านอยู่ใช่ไหม มันมียุงอ่ะ มากัดที่โน่เต็มตัวเลย แล้วก็บางอันมันเป็นยุงแบบ dangerous มากเลยเนาะ
ยุงลายใช่ไหม
ใช่
ถูกต้องยุงที่อันตรายมาก โอเคค่ะขอโทษค่ะรีบไปปิดประตูก่อนเลยโดนลูกบ่นตลอดเลย เพราะว่าหมาม่าชอบลืมปิดประตู มามีเดี๋ยวยุงเข้าจริงค่ะถูกต้อง จริงๆอันนี้เรื่องเนี้ยมามีก็เห็นด้วยโอ้โหลิลินทำอะไรคะเนี่ย วันนี้ DIY อะไรคะเนี่ยโอ้โหกำลังทำ clay คนนี้คือถ้าไม่มีการบ้านเขาก็จะแบบทำอะไรต่างๆ ประดิษฐ์ประดอยอะไรของเขาใช่ไหมคะ พูดถึงเรื่องยุงลายนะ อันตรายมากจริงๆคือวันก่อนอะมามีนั่งกินข้าวอยู่อะที่โต๊ะกินข้าวอะก็เจอยุงลาย ยุงเยอะมาก ช่วงนี้คือแบบอากาศแบบนี้ช่วงหน้าฝนนะ น้ำขังเอยเนาะลูก บรรยากาศแบบนี้มันเอื้ออำนวยต่อการแพร่พันธุ์ของยุงลาย
มา
แล้วแบบยุงอะอยู่ในบ้านเราแท้ๆอะ
ใช่บางครั้งมันปิดประตูมันก็มานะ
อยู่ในห้อง มันก็เข้ามาใช่ พี่โน่เจอในห้องเรียนใช่ไหม
ใช่
มามีเจอในโต๊ะกินข้าวเลย คือแบบอยู่ในบ้านเราแท้ๆอะยังมียุงลายเข้ามายังเจอยุงเลยอะเดี๋ยวมามีจะไปชวน daddy ไปสำรวจก่อนว่าบ้านเรามีจุดน้ำขังอะไรตรงไหนหรือเปล่า ที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย เดี๋ยวลูกๆเคลียร์การบ้านเสร็จแล้ววันนี้มีแมตช์ใช่ไหม
ใช่
วันนี้ชิต้าจะแข่งบาสกับ daddy ใช่ไหมครับ
ใช่
วันนี้คือปกติกิจกรรมถ้าเขาทำการบ้านอะไรเสร็จอะเราก็จะออกกำลังกายกันสู้ๆนะคะ เนี่ยแหละกิจกรรมเขาก็จะประมาณนี้หลังเลิกเรียน บ้านเราก็จะประมาณนี้คือก่อนอื่นการบ้านให้เสร็จก่อน ถ้าการบ้านเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปออกกำลังกายกันค่ะ เดี๋ยวเด็กๆตามมามีมานะมามีไป warm รอก่อนนะลูกนะ โอเค ไม่กวนเขาละให้เขาทำการบ้านทำสมาธิก่อน เดี๋ยวแม่จะปิดประตูด้วยจะไม่ลืมปิดประตูละ <laughs> เดี๋ยวแม่ไป warm ออกกำลังกายก่อน
Mommy down and then up.
วันก่อนน้องลินมาออกกำลังกายอ่ะ ลินก็บอกว่ามามีหนูโดนยุงกัดแถวๆนี้มียุงพ่อ
อย่างนี้นะนี่ไม่สั่งนะมียุงเหลียวเนี่ย
คือมันมี
ยากก็มียุงเหลียว
แหล่งที่มียุงเยอะคือปกติลูกออกมาเนี่ยต้องแบบ
ช่วงนี้ที่ไหนไม่มียุงนะไม่มียุงอ่ะมันมียุงอยู่เหลียวใช่ไหม
มียุงลายเยอะทุกที่
ที่หาอะไรไม่รู้
วันก่อนลูกเพิ่งมาออกกำลังกายแล้วน้องลินบอกว่ามามีหนูโดนกัดตรงเนี้ยแบบเจ็บมาก ตรงไหนที่มีน้ำขังหรือเปล่าพ่อ อันเนี้ยเวลาฝนตกแล้วก็น้ำขัง บางทีคือเราก็คิดว่าเราป้องกันกันดีแล้วใช่ปะพยายามแบบปิดฝาภาชนะเอยเลี้ยงปลาให้แบบให้ปลากินลูกน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะยังไม่ดีที่สุด เพราะว่าพลอยกลัวมากๆเลยเรื่องไข้เลือดออกอ่ะ เคยมีคนใกล้ตัวแบบคนที่เรารู้จักเขาเป็นไข้เลือดออกใช่ปะคือมันน่ากลัวมากเลยแบบเหมือนมีเลือดออกจุดๆตามตัวอะไรเงี้ย เราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับลูกเรากับคนในครอบครัวเราใช่ไหมยิ่งถ้าแบบเป็นครั้งที่สองนะ ก็อาจจะรุนแรงยิ่งกว่าครั้งแรก ปัจจุบันเนี้ยมันยังไม่มียารักษาที่แบบเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออก มันมีแค่รักษาตามอาการแค่นั้นอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบกลัวมากๆ คือดีที่สุดเราต้องป้องกันไว้ก่อนจะดีที่สุด
ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมเราอยู่บ้านใหญ่นี้มันไม่มีก็มียุงเหลียวทำไมไม่ได้
ล่าสุดก็คือเอาลูกไปฉีดวัคซีนไข้เลือดออกแล้วจ้ะ คือแบบสบายใจป้องกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ คุณครูมาพอดีเลย เดี๋ยวเด็กๆจะมาออกกำลังกายแล้วครูวาวีมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวออกกำลังกายกันนะ ไม่ได้ชาร์จหรือเปล่าครับลูก ปั่นจักรยานปั่นจักรยาน มาเรามาออกกำลังกายกันค่ะ มาลี่มาค่ะ ชิลลี่ทำการบ้านเสร็จแล้วมาลุยเลยลูก แข็งแรงแข็งแรง เรื่องสุขภาพก็ส่วนหนึ่งนะ เราออกกำลังกายพร้อมกันทั้ง family อย่างเงี้ย เหมือนได้ใช้เวลาร่วมกันใน family ด้วย มามีก็มีครูวาวีช่วยมามีด้วย เพราะว่าลูก4คนแม่ก็แบบเอาลูกออกกำลังกายเองไม่ไหว มาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย ลูกๆฉีดยากันยุงกันหรือยังคะออกมาเนี่ย
ฉีดแล้ว
เก่งมาก มามีก็ฉีดมาแล้ว คือแบบไว้ใจยุงลายไม่ได้เลยจริงๆ ก่อนออกบ้านเราต้องฉีดเลย กันไว้ก่อนดีกว่าแก้นะคะทุกคน อ่ะ อย่างนั้นเราพร้อมกันแล้วไปออกกำลังกายกันเลยเนาะ
ไปกันเลย
ไปเลย
ย
ช่วงนี้คือแบบจะเน้นกระโดดเนาะคุยเนาะอยากให้เขาตัวสูงๆก็เลยแบบเน้นกระโดดเน้นทำท่ายืดๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่อยากให้ลูกแบบจำๆเยอะๆกระโดดเยอะๆจะได้แบบออกกำลังกายด้วยได้ heart rate ด้วยแล้วก็แบบช่วงนี้เขาต้องกระโดดเยอะๆเขาจะได้สูงๆคือแบบเราได้เห็นพัฒนาการของลูกด้วยนะคือแบบตอนแรกๆที่เราเริ่มออกกำลังกายกันอะเขาแบบกล้ามเนื้อเขาอะมันยังไม่ค่อยขนาดเนี้ยพอแบบเป็นกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันแบบเนี้ยเหมือนได้ใช้เวลาด้วยกันด้วยแม่ก็ได้แบบใกล้ชิดกับเขาแล้วก็เห็นว่าพัฒนาการเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยเด็กๆคือแบบพอเราเชียร์เขาอย่างเงี้ยเขาก็ออกกำลังกายได้ดีขึ้นนะเดี๋ยวเราไปดูว่า daddy กับชิต้าวันนี้เขาจะแข่งกัน
เราเล่นไม่ได้เลย
ดูซิว่าเป็นไง ดื่มน้ำก่อนเดี๋ยวพี่โน่เอารถไปจอดนะลูกเดี๋ยวจะไปเชียร์ต้ากับ daddy ละคือกิจกรรมบ้านเราก็จะประมาณนี้แหละตอนเย็นเด็กๆก็จะออกกำลังกายกันหรือบางวันแบบลี่ลินก็จะไปเรียนเต้นบางทีพี่โน่ก็ไป chess บ้างอะไรเงี้ยแล้วแต่กิจกรรมนอกบ้านแต่ถ้าในบ้านอ่ะก็จะเน้นออกกำลังกายช่วงนี้หม่ามีก็จะให้มาเล่น outdoor แบบนี้เนาะ
แต่อย่างหนึ่งที่ลี่ไม่ชอบเลยก็คือที่บ้านเรามียุงเยอะมากแล้วก็แบบ ยุงลายหนูเกลียดที่สุดเลยครูก็บอกด้วยว่ามันอันตรายมาก
ใช่ มันอันตรายมากหม่ามีถึงบอกว่าแบบออกมาเราต้องฉีดยากันยุงป้องกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคนรู้ไหมว่ายุงลายอ่ะมันออกหากินทั้งตอนกลางวันแล้วก็กลางคืนนะแต่ก็ยังวางใจไม่ได้นะเพราะว่ายุงลายตัวเดียวเนี่ยก็อาจจะทำให้เราต้องไปนอนโรงพยาบาลได้และยิ่งพอไปนอนโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลนะทุกคนเสียเวลาแล้วก็แบบไม่ชอบให้ลูกนอนโรงพยาบาลป่วยอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเรารู้แบบนี้นะคะทุกคนทุกบ้านเรายิ่งต้องป้องกันนะสองหนุ่มเป็นยังไงคะแต่นี้ชนะไปหนึ่งตาแล้วเหรอ มากองเชียร์มาละ วันนี้ สรุปว่าคือไงคะ
สนุกแต่ว่ามียุงกัด
ยุงด้วยเนี่ยยุง
อายุงเริ่มมาอีกแล้วล่ะ
มาแล้วชุดที่เราฉีดวัคซีนแล้วแน่นอน
นั่นแหละ ชิต้าฉีดวัคซีนแล้วชิต้าสบายใจมากเลยใช่ไหมหมามิ
ใช่สบายมาก
ถ้ายุงกัดแล้วเกิดแบบเป็นไข้เลือดออกต้องนอนโรงพยาบาลขึ้นมาต้าจะไม่ได้เล่นบาสนานที่บ้านเราอ่ะก็เลยเลือกให้เด็กๆฉีดวัคซีนนะเพราะว่าการฉีดวัคซีนไข้เลือดออกเนี่ย
มาต้อง
ไม่ใช่เพราะว่าบ้านเราใหญ่มันยุงเยอะยาเยอะต้องฉีด
เป็น ใช่มันเป็นวิธีการป้องกันที่บ้านเราเลือกนะ
ใช่ไม่ฉีดไม่ได้
แล้วปัจจุบันเนี้ยการฉีดวัคซีนไข้เลือดออกอ่ะก็สามารถเสริมเกราะป้องกันโรคไข้เลือดออกได้ทั้ง4สายพันธุ์เลยก็ ไข้เลือดออกเกิดจากการติดเชื้อไวรัสเดงกีโดยมียุงลายเป็นพาหะนำโรคมาสู่คน เชื้อไวรัสเดงกีมี 4 สายพันธุ์ โดยมียุงลายเพศเมียเป็นพาหะนำโรค ซึ่งออกหากินในเวลากลางวัน แต่ไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนก็อันตรายทั้งหมด ก็คือเราแบบป้องกันการนอนโรงพยาบาลจากโรคไข้เลือดออกได้ 80-90% เลยทุกคน ใช่มามีถึงรู้สึกว่าแบบ มันดีนะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยป้องกันตัวเองเอาไว้ก่อนดีกว่าแก้นะคะ แล้วหลังจากฉีดวัคซีนแล้วนะ เราก็ควรป้องกันตัวเองด้วยวิธีการป้องกันอื่น ๆ อีกร่วมด้วยนะคะ สามารถไปปรึกษาคุณหมอกันได้เลยนะ คุณหมอเขาก็จะมีคำแนะนำดีๆให้กับเรานะคะ
จริงๆแล้วอยู่ที่ไหนอ่ะก็มียุงอยู่แล้วนี่จริงๆเข้าในข้างนอกทุกที่มีหมดอะยูเวอร์
ยิ่งบ้านเราอ่ะยิ่งชอบทำกิจกรรม outdoor กันใช่ไหมลูกคือแบบ
ยุงเยอะแล้ว
ยุงเยอะรีบเข้าบ้านกันด้วยไปเอาจริงๆพอตอนลูกเริ่มโตขึ้นอ่ะกิจกรรมที่เราจะได้ทำร่วมกันอะไรเงี้ยมันก็เริ่มน้อยลงเพราะแต่ละคนอ่ะมีภารกิจของตัวเองมีแบบการบ้านมีกิจกรรมที่เขาไปทำซึ่ง4คนก็4แบบนี่ก็แบบไปเชสใช่ไหมแบบชิลลี่ชิลินก็กิจกรรมอีกแบบชิต้าก็ไปเล่นบาสบ้างคือแบบกิจกรรมของลูกๆเขาก็จะมีกิจกรรมของเขาเราก็เลยพยายามหาเวลาร่วมกันแบบนี้
มามี ไปได้แล้วหิวข้าวแล้วยุงเยอะอ่ะ
หิวข้าวแล้ว ปะเข้าบ้านกินข้าวค่ะก็จะประมาณนี้แหละวันนี้ที่แบบเอามาแชร์กันเนาะสำหรับกิจกรรมหลังเลิกเรียนของเด็กๆนะคะถ้าบ้านไหนมีกิจกรรมอะไรมาแชร์กันก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะว่าแบบทำอะไรกันบ้างเงี้ยวันนี้เราไปก่อนนะบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย
ออกกำลังกายแล้วลูกก็จะหิวด้วยลูกก็จะกินได้เยอะขึ้นด้วย
มียุง
วันนี้ชิลินฟิตมากกินข้าวเสร็จแล้วยังมาจัมแทมโบลีนต่ออีกใช่ไหมคะ อันนี้คือมุมใหม่เลยนะยังไม่เคยเปิดที่ไหนแทมโบลีนยักษ์เพื่อลูกๆเลยจะได้ออกกำลังกายกันเยอะๆแล้วก็หมามีก็เล่นด้วยเพราะว่าแทมโบลีนเราแบบ joy มากเลยใช่ไหมคะ มา แล้ว
No, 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 no,
มา แล้ว มาแล้ว
no, เดี๋ยวหนูนั่งลงแล้วมากระโดด
เย้ ฮะ วะ อ่ะจำไม่ได้
Oh my god,
จำไม่ได้
you're too heavy.
โอ้ยเหนื่อยละ
Spider-Man!
เหนื่อยละ
Away!
เด็กๆเขาพลังเหลือจริงๆเนี่ยแหละได้ออกกำลังกายกันเยอะๆเต็มที่เลยจริงๆตั้งแต่มีเทมโบลีนนะลูกกระโดดเยอะมากหนูลินกระโดดได้กี่ทีคะ
พัน
เป็นพันเลยเหรอชอบเทมโบลีนไหมคะ
ตอนนี้หนูกระโดดเป็นล้านแล้ว เป็นล้านเลยอะพี่
รวมๆตั้งแต่กระโดดมากระโดดเป็นล้านแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือมุมใหม่เลยยังไม่เคยได้ถ่ายแล้วอันเนี้ยโอ้ยเหนื่อยหอบแต่เนี่ยขนาดมากระโดดเทมโบลีนกันอะคือยุงก็ขึ้นมานะขนาดเราอยู่ชั้น2อันนี้คือแบบชั้น2ตรงระเบียงบ้านข้างนอกเนี่ยก็ยังมียุงคือจริงๆเลยแบบไม่ว่าจะอยู่ outdoor indoor อยู่ระเบียงหรือมุมไหนในบ้านคือยุงก็คือแบบเยอะจริงๆช่วงนี้นะคะยังไงทุกคนก็ป้องกันกันไว้นะดีกว่าแก้นะคะเราไปกันก่อนนะวันนี้บ๊ายบาย ที่ทำออกกำลังกายไว้อะคือได้ใช้คุ้มอยู่นะ ปีนหน้าผาเอยว่ายน้ำเอยแบบอุปกรณ์ออกกำลังกายคือแบบเด็กๆช่วงเนี้ยได้ใช้เยอะแล้วก็คุ้มที่สุดเลย
มาหนู อยากว่ายน้ำ
พอให้เขาออกกำลังกาย อยากว่ายน้ำเหรอคะ?